ค่ะวันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ ในช่องแซบนัวครัวแอนอ้วนอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนอ้วนก็จะพาไปตลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปกินกันเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดทางเข้าตลาดปากน้ำนะคะ เราจะเดินตลาดนี้ สองข้างทางก็จะเป็น ร้านขายอาหารสดอาหารทะเลเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น นี่ค่ะ อาหารแห้งต่างๆนะคะ ฮะ แล้วนะคะ ก็ได้เนื้อหมูมะนาวผักนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำ ก้อยมะนาวกินกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกบีบมะนาวใส่ก่อนนะคะ อันนี้ก้อยตามสไตล์ที่บ้านนะคะ บ้านเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้ใส่อหย่างก็ไม่ได้ใส่ กระเทียมไม่ได้ใส่ ข่าเนาะ บางคนเขาก็ใส่เนาะคันเป็นลาบเขาก็สิใส่อยู่ดอก แต่ก้อยเขาบ่ใส่บ้านโนน่ะ คนจักบาท คนคน คนคนมนุษย์มนุษย์ ต่อไปใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วภาษาเขมรเรียกว่ากอลิง กอก็คือข้าวสาร ข้าวสารเอามาคั่ว พริกป่นแค่นี้ก่อนพริกป่นนี่เผ็ดมาก แล้วก็ใส่ หอมแดง พริก คลุกก่อน เทียหนึ่ง จะไปใส่น้ำปลานะคะ พอก่อน ใส่อันนี้ หอมหอม คลุกโลด ซิมเบิง เติมข้าวคั่วอีกหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนเรากินกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ ในช่องแซบนัวครัวแอนอ้วนอีกแล้วนะคะ ก็เมื่อต้นคลิปนะคะ เราก็พาไปตลาด แล้วก็ลงวิธีทำก้อยมะนาวหมูนี่นะคะ ให้แล้ว ก้อยนี่ก็จะเป็นสไตล์บ้านของแอนอ้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยนะคะ ก็มีข้าวด้วยค่ะ เอาข้าวมากินด้วยเนาะเดี๋ยวเรามากินกันเลย กินของดิบคือปอบเลย ข่อยลืมอันนั้น ลืมใส่ผงชูรส แต่ก็ใส่แล้วเนาะ บ่ใส่มันบ่แซ่บหอมแกกหวานหวานแต่มันขึ้นจมูก มีผักอันนี้ด้วยครับ ผักแพ้ว ผักแพ้ว ภาษาเขมรเรียกว่าอะไรไม่รู้ รู้แต่ภาษาอีสาน เขาเอิ้นว่าผักแพ้ว มากินน้ำกันจ้ะ โมโหจุมคิเนียจ้ะ แม่เอาบองโอนไม่รู้จะกินอะไร ไม่ได้กินนานแล้วก็เลยทำกินเลย ขอข้าวหน่อยเนาะ ข้าวเหนียวบ่มี โกนเขมรหุบบายกระสายด้วยจ้ะ บะโกนเลี้ยวหุบบายจะเนิบ กินน้ำกันด้วยจ้ะ ก้อยใส่จรู ก้อยแบบเสาะยืงธรรมดา จะงันมันบานฮุบอยู่เลย ผักแพ้วผักแพ้ว นาเด้งคลาภาษาเขมรกี่เฮาทัสเด ชุนดีอีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พ่อบ้านบอกว่า 1,000 ซับพ่อบ้านจะออกคลิปด้วย 1,000 ผู้ติดตาม พ่อบ้านจะออกคลิป กดไลค์กดแชร์วนไปค่ะ มากินน้ำกันค่ะ ปอบจ้ะปอบ มักของดิบ ซอยจุก็น่าจะต้องมาแล้ว ซอยจุน้ำจิ้มเจียวแซ่บๆ เจียวใส่ปลาร้า กินกันต่อจ้ะ ซิมเหมือนกอเลย เมื่อวานนี้ฝนตกปล่อยๆ อยู่ดีก็ตก ก็ โอเคนะคะ กินพอหอมปากหอมคอเนาะกินหลายมันสิอ้วน <laughs> ก็ขอฝาก ช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ 1,000 Subscribe รออยู่ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย